สวัสดีครับพี่กันจัดเต็มแล้วโอ้โหเต็มทุกรุ่นทุกช็อตอันนี้ E&C 102 สีทรายนะครับมาแล้วครับผม ที่ถามหากัน สีทรายไม่ค่อยมีนะครับของร้านเราแต่เราก็มีเป็นพวก MK18 เนาะนี่เป็นไฟฟ้านะผมของ E&C นะครับ ตัวนี้ สุดยอดเดี๋ยวผมจัดเต็มจะยิงสนั่นบนจอนะฮะ นี่นะครับผมก็ EC 102 BN นะครับเขาเรียกว่า เป็นเจน2นะครับเจน2นี่สุดยอดฮะในงาน EC ทำรู้สึกว่าจะสุดยอดครับโอเคนะครับไม่พูดพร่ำเพลงยิงแล้วนะฮะ เซมิ โอ้โหสุดยอดฮะ ยอดครับผม โอโต้เลย โอ้โหสนั่นจอไหมครับท่านผู้ชม <laughs> สุดยอดครับเดี๋ยวแถม option กันนะฮะเอา option ดู option สามารถแลกซื้อแบตเตอรี่นะฮะตอนนี้ชุดนี้1,050 บาทโปรโมชั่น option ตอนนี้นะฮะไปจนถึงสินค้ายังหมดครับก็เหลือ750 บาทครับทั้งแบตเตอรี่และที่ชาร์จครับนี่แถมมาเลยครับ 4,000 นัดนะครับ ราคาเปิดตัวที่ 6,900 นะครับผมแล้วก็ speed loader นะฮะเอาไว้โหลดลูกเนาะแล้วก็ซองปืนไว้ใส่ปืนสั้น แถม option เยอะหน่อยนะ ก็พอ10 แผ่นซิลิโคนบำรุงรักษาโอ้โห ตามมาครับเดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูกัน นะครับตรงนี้นะฮะโอ้โหดูยิงความแรงเนาะความแรงนี่มันเกิน limit อยู่นะฮะสุดยอด ผมว่าน่าสวยนะสวยดีฮะรุ่นนี้ ดีไซน์ก็สวยฮะยิงมันสนุกครับของ ENC นี่ เป็นงานดีระดับประเทศระดับโลกฮะเพราะว่า3179นะครับผมโอเคนะฮะ ก็คือ3โลกกว่าเนาะ คือยิงระดับเลยนะฮะเพราะว่า งานเขาเป็นงานที่นิยมในสนามมากฮะโอเคนะครับผมลองยิงความแรงน่าจะ400กว่า นะครับมันถึงโอ้โห ทะลุเลยครับ416นะครับ จุดหนึ่งนะครับผม นี่ครับโอ้โห416.7โอ้โหเห็นไหมไม่เคยลดเลยฮะแสดงว่าแบตเตอรี่ก็แรงตัวปืนก็ดีนี่ก็พับได้นะครับตามนี้นะฮะแล้วก็ลูกก็ เปิดออกมาได้นะครับเนาะแต่พูดถึงว่า เราก็เลื่อนได้ตามนี้นะ ครับแล้วแต่ความถนัดนะฮะผมว่าอยู่ที่สรีระของแต่ละคนเนาะและท่านนะ นี่เราก็ขึ้นได้เพราะ <laughs> สมจริงปรับฮอกตรงนี้นะครับเป็น สีน้ำเงินด้วยนะฮะตัวนี้เจน2กดได้ปั๊บปิดได้ นะครับผม หน้าศูนย์ก็เป็นศูนย์เหมือนปืนจริง สามารถปรับ1 2อะไรได้นะฮะมีความ ต่ำสูงอะไรก็ลองเช็ดดูก่อนได้นะ นี่ก็ศูนย์เล็งนะครับเนาะ โอเคนะครับสวยฮะนี่ติดรางได้ติดเลเซอร์ติดกล้องได้หมด <laughs> สุดยอดเรื่องนี้ก็น่าสนใจไม่แพงมากผมว่านะ งานเขาดีนะโอเคเนาะผมยิงไปเรื่อยๆนะ ดูว่าการทำงานเป็นไงบ้าง ผมเรียนตามศูนย์จริงนะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า บางทีมันต้องปรับอ่ะ โอ้มันรู้สึกไม่ต้องปั่นด้วยนะอ๋อปั่นอยู่ฮะปั่นตรงนี้นะมันจะมีแบบมิกกี้เมาส์ใครมิกกี้เมาส์แบบแต่ไม่ใช่มิกกี้เมาส์เป็นนั่นฮะ ก็ถือว่าโอเค โอ้โหรู้สึกจะหมดละโอเคนะครับผม <laughs> สนใจทักมานะครับถือว่าสุดยอดของ E&C นะฮะรุ่นนี้จะเป็นHK นะครับ HK416D นะครับผมนะฮะ คลา 5.56 เหมือนกระสุนจริงฮะ นะครับผม marking ก็ นะครับเราก็พิมพ์ HK สุดยอดนะครับผมทักมานะครับ 6,900 option 6 อย่าง รับไปเลยครับผม รีบนะครับผมช้าหมดนะครับ ขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย